isuzu 4 ประตูจะส่งมาให้แบบแน่นๆล้อแม็กยางใหม่ใส่ให้หมดแล้วนะคะใครที่ตามหาตัวนี้อยู่ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะคะวันนี้เนเน่อยู่กับ Isuzu D-Max ค่ะหน้าใหม่แล้วสำหรับตัวนี้นะจ๊ะ แต่ก็ยังไม่ใช่ใหม่ล่าสุดนะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีเทาบอลเทานะคะเข้าได้กับทุกคนเข้าได้กับทุกอาชีพทุกโฉลกเลยตาไฟใสๆสวยๆคันนี้รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะรับรองว่าถ้ามาล้างทำความสะอาดเนี่ยสวยกริบแน่นอนและคันนี้นะคะล้อแม็กใส่ให้ใหม่แล้วนะส่วนยางเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนให้ใหม่อีกนะจ๊ะที่รักจ๋าคันนี้นะคะเป็นตัว4ประตูที่ สวยกริบมากถ้าล้างทำความสะอาดรับรองว่าวิงวับวิงวับนะคะนี่ภายในนะคะเดี๋ยวเนเน่สปาให้จ้ะทุกคนจ๋าสำหรับคันนี้นะคะเบาะที่มันเลอะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราสปาให้และตรงนี้จ้ะที่บังแดดนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเอาออกไปประหนึ่งว่าเราใช้ป้ายแดงเลยนะจ๊ะและคันนี้ค่ะรับประกันให้ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้ด้วยตรงนี้เลยนะคะรอยอาร์คสวยๆแบบนี้ ตะเข็บกริบ ไม่มีการทำสีไม่มีการโป๊สีนะคะทั้ง 4 ประตูเลย เปิดให้ดูเลยนะคะ คอประตูตรงนี้รอยอาร์คก็อยู่ครบสวยๆนะคะให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่มีการชนมาแน่นอน นี่ อาร์คสวยๆอาร์คสวยๆและคันนี้นะคะถ้าเห็นด้านหลังตรงนี้เห็นไหมทุกคน มันจะเห็นไหมนี่มันอยู่ตรงนี้นะคะ อ๋อขอโทษเต็มจอใช่ไหมคันนี้นะคะค้ำซีสวยๆเลยลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่หลายๆคนผู้สาวอาจจะคิดว่ามันใส่มาทำไมนี่ตามสไตล์ผู้หญิงแบบเราใส่มาทำไมอะเกะกะทำอะไรก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรก็ไม่ได้คิดผิดค่ะสามารถตากผ้าได้ทุกคนเวลาเราไปงานต่างๆต้องการแบบแขวนเสื้อไม่ให้เสื้อยับเอาไม้แขวนเรียงค่ะนี่คือสิ่งที่คุณผู้ชายคิดมาแล้ว นี่คือประโยชน์ที่เราได้นะคะด้านหลังจัดทรงมาให้แล้วหล่อๆค่ะหน้าหลังเท่ากันนะคะเป็นเส้นตรงนะจ๊ะสำหรับคันนี้ใครที่อยากได้รีบโทรมาค่ะ 0926515436 โทรมาหาเนเน่ได้เลยจ้ะหรือทักมาเลยที่เพจรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะย้ำว่าถ้าใครอยากเข้ามาหาที่หน้าร้านนะคะอย่าลืมว่าแจ้งว่ามาหาเนเน่นะจ๊ะถ้าไม่แจ้งว่ามาหาเนเน่อดได้โปรโมชั่นดีๆเด้อ มาดูห้องเครื่องกันหน่อยค่ะ คันนี้นะคะห้องเครื่องสวยๆเลยค่ะไม่มีการรั่วซึมไหลเยิ้มนะคันหน้าเดิมนะคะไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะแผ่นเพจอยู่กับที่นะคะสวยๆ และนี่จ้ะ อะไรอ่ะเห็นแต่ฝุ่นลูกค้าคิดอย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้ตัวกรองอากาศเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะของเหลวภายในเครื่องนะคะเปลี่ยนให้กับศูนย์ Isuzu เลยนะคะใครที่อยากได้รีบโทรเข้ามาวันนี้เนเน่ให้เลยค่ะเริ่มต้นที่ฟรีดาวออกรถใช้เงินแค่0 บาท 0 บาทเท่านั้นนะคะรีบทักรีบโทรเข้ามาวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่ค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ